เส้นหมี่ลวกนานไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เส้นหมี่ลวกนานไปหรือเปล่าไม่รู้ แล้วน้องดา เส้นหมี่ลวกนานไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ค่ะนี่ค่ะ <coughs> ใครอย่าโทรมาตอนนี้สิ ป้าจุ๊บสวัสดีค่ะ <coughs> ใครอย่าโทรมาตอนนี้ยังไม่ว่าง <coughs> ใครโทรมาตอนนี้ยังไม่ว่าง โทรมาทำไมตอนนี้ <laughs> โทรมาทำไมตอนนี้ สวัสดีค่ะป้าจุ๊บขอบคุณมากนะคะ <coughs> สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว แล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง <coughs> แป๊บนึงนะคะ ไก่ไก่ เดี๋ยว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 หาอะไรก่อน แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <coughs> ขอบคุณนะคะ ย่าย่า ค่ะพี่นั่น จะไป ใคร ใครไม่รู้ค่ะน้องดาใครโทรมา <laughs> ใครโทรมาไม่รู้ย่าไม่รับ โอ้ย เดี๋ยวเถอะได้เครื่องใหม่เถอะ ย่าจะเอาเบอร์ออกให้หมด ย่าจะเอาเบอร์ออกให้หมดเลย จะเหลือไว้อันเดียว นี่ ว้าวว้าว น่ากินมากเอาตะไคร้วางหน่อย จะได้ดูแบบว่านี่ อุ้ยน่ากินไหมน่ากินไหมคะน่ากินไหม ใครโทรมาเนาะ คือเรา <laughs> โอ้ยเนาะ โทรมาเนาะ โอ้ยเนาะ นี่มาค่ะมาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวย่าจะ อันนี้หน่อย เอา ใครอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้เนาะ นี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วมากินด้วยกันนะคะ มาค่ะมาค่ะ แต่ย่ายังกินไม่ได้เพราะว่ามันร้อนเดี๋ยวกันนะ ย่าเอามือถุงมือออกก่อนโอ๊ยเดี๋ยวเขาจะว่าถุงมือใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม อุ๊ย ร้อน แสบมือ เดี๋ยวย่าลองชิมนิดนึงก่อนนะ ว่ามันเป็นจังไดป้าจุ๊บขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณอะไรนะ ฮัลโหล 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 thank you thank you my friend thank you อย่าบอกไม่ว่างกิ๊ก <laughs> อย่าบอกไม่ว่าง ถ้าบอกว่าไผ่โทรมาเนาะรับสายให้คอยเถอะนะ ปู่ก็บอกว่าอะไรเนี่ย ปู่ก็บอกว่าอะไรเนี่ย พี่สี มาค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล thank you thank you yummy yummy ยายวาด ยายวาด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อืม <coughs> อืม อร่อยอย่างนี้เลยค่ะ อร่อย อร่อย ขอบคุณค่ะ ยายวาด ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องลา ขอบคุณน้องเมิน ขอบคุณน้องเอฟ ป้าควร พี่ศรี คุณน่าน น้องพร คุณยายเจอา ป้าจุ๊บ สาวไทย ใครอีก สมศักดิ์ ใครอีก ป้าชนา ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบ